ตอนนี้เราอยู่ที่ Ravin Home Cafe จังหวัดนครนายก เป็นร้านคาเฟ่นครนายกที่มีบรรยากาศและมีฉากหลังเป็นวิวภูเขาเขาใหญ่ บรรยากาศก็ดี วิวก็สวย ยิ่งถ้ามาช่วงหน้าหนาวจะอากาศดีมากๆ ขอกระซิบบอกว่าที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และยังมีที่พักอีกด้วยนะ ส่วนร้านมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ มีสองชั้น จะบอกว่าชั้นสองยังมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆไปอัพและยังมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆ อาหารที่นี่รสชาติกลางๆ ซ่าหนานุ่มดี มีบริการกาแฟ เครื่องดื่มร้อนเย็น ไอศกรีม เข้ามาลึกหน่อยแต่คุ้มค่ากับบรรยากาศที่ได้รับ อยู่ใกล้น้ำตกวังม่วง ถนนนาหินลาด ขับเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ทางขวามือ ว้าว ดูวิวข้างนอกสิคะ สวยมากๆ เป็นอีกคาเฟ่ที่อยากแนะนำสำหรับสายชิล ซึ่งเป็นอีกจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง ตรงนู้นคือเขาใหญ่ สามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้นะคะ และยังมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆ ตรงนี้เป็นโซนอาหารของร้าน Ravin Home Cafe ยังมีบริการห้องพักที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและดอกไม้นานาชนิด และยังมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆ แวะเข้ามาจิบกาแฟ ชิมขนม เดินชมวิวท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว ณ ร้าน Ravin Home Cafe ที่นี่ Ravin Home Cafe อย่าลืมแวะเข้ามาจิบกาแฟ ชิมขนม เดินชมวิวท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว ณ ร้าน Ravin Home Cafe พิกัดอยู่ที่ ตำบลนาหินลาด อำเภอพลี นครนายก อยู่ใกล้น้ำตกวังม่วง